สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงลวดถังนะครับที่ใช้งานเชื่อมนะครับมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับสำหรับลวดเชื่อมถังนะครับจะเหมาะสำหรับงานผลิตการเชื่อมที่มีจำนวนมากนะครับการใช้งานเนี่ยยาวนานกว่าลวดที่เป็นม้วนนะครับสามารถนำมาทดแทนในส่วนของลวดม้วนที่มีจำนวนปริมาณ15 กิโลได้นะครับ ต่อมาเราพูดถึงส่วนประกอบของลวดถังนะครับที่ด้านหน้าผมก็จะมีลวดถังนะครับตัวนี้ลวดถังสแตนเลสนะครับยี่ห้อ Speed Arc นะครับตัวนี้เป็นน้ำหนักที่250กิโลนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นฝาโดม22นิ้วนะครับหรือ20นิ้วก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความกว้างของลวดถังที่เราใช้งานนะครับแล้วก็จะมีตัว บังคับลวดนะครับก็คือเป็น wire conduit นะครับที่นำลวดไปสู่ feeder นะครับที่เราจะนำมาทดสอบกันนะครับ ท่านใดสนใจหรือต้องการวิธีการตรวจสอบหรือการแก้ปัญหาของลวดถังผมจะติดลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำไว้นะครับ ต่อไปเราจะมาทดสอบลวดถังกันนะครับลวดถังตัวนี้ขนาดที่ 1.0 มิลนะครับประกอบกับเครื่อง Convac 5000 นะครับโตกับ feeder HT5 นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราก็มาดูการทดสอบกันเลยนะครับ หากเป็นผู้ประกอบการขนาดกลางถึงใหญ่ผลต่างของต้นทุนเมื่อเปลี่ยนมาใช้ลวดถังจะยิ่งเห็นได้ชัดเจนตัวอย่างจากบทความนี้มีผู้ประกอบการรายหนึ่งมียอดใช้ลวด 43 ตันต่อปีหรือ 3.5 ตันต่อเดือนที่ใช้กับเครื่องเชื่อมจำนวน 15 เครื่องเมื่อเปลี่ยนมาใช้ลวดถังเมื่อนำมาคำนวณค่าใช้จ่ายและค่าเสียเวลาในการเปลี่ยนลวดที่ลดลงอย่างมากกลับทำให้ผู้ประกอบการรายนี้ประหยัดลงไปได้กว่า 540,000 บาทและหากเครื่องเชื่อม 15 เครื่องทำงานในเวลาที่เท่ากันจำนวนครั้งในการเปลี่ยนลวดต่อปีจากเดิมจะลดลงถึง 7.5 เท่าผลการผลิตของผู้ประกอบการที่เพิ่มขึ้นในเวลาที่จำกัดและต้นทุนที่ลดลงทันทีโดยสามารถเห็นได้ชัดเจนภายในเวลาเพียง 3 เดือน สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลวดถังและอุปกรณ์ต่างๆสามารถส่งตัวอย่างหรือรูปภาพมาทางเราได้นะครับเราสามารถที่จะให้ข้อมูลแก่ท่านได้นะครับขอบคุณครับ